มาคนอ้วนเรียกคนเพื่อนมารับ
เอาครับ
ครับผม เข้ามาเลยครับผม แจ้ง สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมานะครับผมแจกกล้วยนะครับผม เพราะว่าควานช้างก็ กินอิ่มแล้วนะครับผมกินอิ่มนอนหลับแล้วนะครับนี่ แล้วคน คนได้กินอิ่มแล้วช้างก็ต้องอิ่มด้วยนะครับผม แล้วก็เราจะเอากล้วยนะครับผม กล้วยที่เราซื้อมาให้น้องช้างครับเราก็จะมาแจก ให้ช้างนะครับผมโดยที่คนอ้วนนะครับผมจะเป็นคนแจกนะครับผม ครับผมก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะครับผม ที่เลี้ยงช้างนะครับผมในวันคล้ายวันเกิดของเราสองคนนี้นะครับผม มาคนอ้วนเรียกคนเพื่อนมารับ
เอาครับ
ครับผม เข้ามาเลยครับผม แจ้งชื่อแล้วครับว่าคุณช้างใช่ไหมครับ
ครับขอนก๊อฟครับภูผาครับผม
ครับ
พายภูผาครับ
ครับ ครับ คนลอยครับผมฟังหลังมันครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ ครับ คนบางครับฟังบูบี้ครับ
ครับผมฟังเบอร์บี้นะครับผม
ครับคอยโต้ครับพ่อใหญ่ของเราครับ
อ่า ไม่ต้อง
ครับวันลิงครับ ฟังกันกันครับผม
เออไป ขอบคุณครับกวนใต้ครับฟังน้องส้มครับ
ครับ
อ่า
ครับขวัญโจ้ครับฟังพี่ดาวครับ
อ่าอยู่ดีมีแห้งเลย
ครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
ครับควันแหลมครับไฟบัวทองครับ อ่า
ฝ่ายบัวทอง คนอีกใครใครบ้างไหนใครรับแม็กกี้ คนด้วน
เมื่อกี้เมื่อกี้
อ่าแม็กกี้แม็กกี้แม็กกี้
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมา
ครับตัวแทนพังมิกกี้ครับผม
ครับ
ครับ
รอบสองครับ
ไม่งานตูไหมครับ
มงคลขอเสียงหน่อย
จุงการสวัสดีครับ
ครับอ่าครับผม
อู้โน
ขอบคุณบางกลาง
นะ
หน้า
เอฟ ซี
อ่า
สวัสดีครับ
ครับ
ภาษา
สตางค์ดาว
ต่างดาวครับผม
ครับขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้บ่อึดบ่อยากขึ้นให้ให้เฮามานี่แหละครับผม
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
บอยคนนี้นะครับบอยคนนี้นะครับ
ขอบคุณแล้วครับ ขอบคุณแล้วพี่น้องบ่มีหยังหรอกครับเขาแจ้งผมครับ
<laughs>
เขาแจ้งผมครับ
เอาใครจะรับแทนหญิงเล็ก
ขมือขมือขมือไม่มีครับขมือไม่มีครับเอาพี่ครับ
มาเพื่อนใครจะรับแทนหญิงเล็กหญิงเล็กหน่อย
อีเล็กอีเล็กอีเล็ก
หญิงเล็กหญิงเล็กหญิงเล็กใครรับแทนหญิงเล็ก แหลมสิง
อ่ะ
เอาลุกขึ้นครับผมรับแทนหญิงเล็กด้วยนะครับผม
คำมือคำมือมา
ครับผม
ครับ
ครับผม
อ้าว
ขอบคุณมากๆครับ
เออเอาไปเลยเดี๋ยวไปอีกไปที่
เหลือ เหลือใครเหลือใครคนอ้วนใครยังครบคนอันนั้นดิคนที่มาเตะเออสีนวลกับยังก็
สีนวลสีนวล สีนวล ไหนได้ครับ
ไอ้กอบน่ะ
กับโรเบิร์ต
กอบน่ะ อืมดอกคุณ
เดี๋ยวคุณ อ้าวคนแล้วคนแล้วมารับ
มารับมารับมารับแทนเพื่อนด้วยครับ
อ้าว
สีนวลกับคนเมฆคนใดมารับ
อ้าว
สีนวลแทนเพื่อนนะเด้อคนเลี้ยงมา อ่าครับผม
ครับ
ทั้งหมดกี่เชือกแล้ว พี่เนกด้วย
เออ
ไอ้สีดอ สีดอพงเงิน
ตัดตัดตัด
สีดอพงเงินครับ
เดี๋ยวเงิน
สีดอพงเงินครับตัวแทนครับผมใครไม่ได้มาเราเรารับแทนครับผมครับผม
อ้าว
สีดอพงเงินนะครับผม
เมื่อเซ่ครับ
หมดแล้วครับทั้งหมดกี่เชือก ไล่ได้ไหมนี่ สิบห้า สิบสี่สิบห้าเชือกเพราะว่าตามที่ผมซื้อกล้วยมาครับผมประมาณสิบห้าสิบสิบหกถุงนะครับผม ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้ก็กินอิ่มนอนหลับแล้วครับนี่
ครับ ของหวานครับผม
ในกล้วยเลยครับเอ้าคุณโจ้ให้ช้างกินหน่อยครับ เอาเสียงหน่อยพี่ดาว จ่าเร็ว โอ้พี่ดาวคุกเข่าเลยนะครับผม มีอาหารกินนี่เรา อาปากโอ้โห นี่ครับผมเราก็แจกไปเดี๋ยวเราตามคนตาลไปนะครับ คนตาล คนตาลนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูแม่คำหมื่นกันนะครับผม นี่เราเอากล้วยให้คำหมื่นนะครับจ้าก่อนเร็วคำหมื่นจ้าสวยๆก่อนเสียงดัง อ่าหิวมากครับ
เป็นเจ๊คำหมื่น
ให้น้องพยาบาลเป็นคนป้อนเลยนะครับ
ใหญ่ค่ะใหญ่เจ๊คำหมื่นนี้อยู่ใต้สะพานประจำ
นั่นก็เป็นภูผานะครับผม ภูผาก็สวัสดีครับอย่างดีเลยครับผม
สนามบินเหมือนกันแต่ว่าปีนี้ตอนที่เกิดเหตุ ไม่ได้ไปนะคะ
ทีมงานสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับผมวันนี้มีความสุขมากๆเลยนะครับผมขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมที่สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้พวกเรานะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณจากใจเลยนะครับ เฮ้ยคำมูลได้คำมูลได้กินเยอะเลยครับนี่ โอ้โห เต็มที่เลยครับ ภูผาอร่อยไหมครับได้กินกล้วยอร่อยไหมเนาะภูผา ภูผาครับ ภูผาครับ ครับแม็กกี้ครับ แม็กกี้ แม็กกี้เชียร์หน่อยเร็ว แม็กกี้ อ่าเมื่อกี้คนก๊อฟก็ได้เอากล้วยมาให้กินแล้วนะครับ คนก๊อฟก็เอากล้วยมาป้อนแล้วนะครับ แม่บ้านก็กำลังป้อนกล้วยนะครับ เราก็แบ่งกล้วยกันนะครับผมควานก็ได้กินช้างก็ได้กินนะครับ ของอร่อยๆนะครับผมวันนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดของเราสองคนนะครับ ก็มีแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ร่วมสนับสนุนร่วมช่วยเข้ามานะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณ เป็นพันๆครั้งก็ ไม่เท่ากับบุญคุณในครั้งนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรามีรอยยิ้มอีกครั้งนะครับผม หมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม กินเก่งมากเลยครับแป๊บเดียวครับผม นี่ครับไซยักษ์รุ่นเดียวกันกับคำหมื่นนะครับผม สาวไซบิ๊กรุ่นเดียวกันเลยครับ ใหญ่มากๆเลยครับผมน้องส้มนะครับผม น้องส้ม ส้มเสียงหน่อยเร็ว โอ้โหใหญ่มากเลย นี่ครับเหมือนก็ กินหมดแล้วนะครับผม มามาพี่มาพี่น้องส้มเข้าหาคำหมื่นหน่อยเร็ว เข้ามาหากันหน่อยเดี๋ยวให้น้องส้มครับผมมาทักทายคำหมื่นก่อนนะครับผมนานมากแล้วครับที่สองสาวไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ นี่ครับผม โอ้โหใหญ่มากๆเลยครับ อือน้องส้มใหญ่มากๆครับใหญ่กว่า ใหญ่กว่าคำหมื่นเยอะเลยครับ อือหือ นี่ครับผม โอ้โห ใหญ่มากๆครับ จำกันได้หรือเปล่าครับ นานมากเลยครับที่ไม่ได้ มาเจอกันครับ นี่ สาวไซยักษ์นะครับสาวไซบิ๊กนะครับผมของประจำ ซุ้มใต้สะพานนะครับผมจะมีสองเชือกนี้ครับผมที่ใหญ่และก็หนา มากๆเลยนะครับผมหุ่นก็คล้ายๆกันนะครับผม แต่น้องส้มนี้จะเป็นน้องนะครับน้องส้มอายุยังเล็กนะครับผมสามสิบต้นๆนะครับ ขมือนนี่ก็สี่สิบเลยนะครับผม แต่หุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ จำกันได้ไหมเนาะคำหมื่น น่าจะจำกันได้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกครั้งอีกครั้งนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ